สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเสนอโปรเจกต์ที่ชื่อว่า IoT ESP8266 แจ้งเตือนผ่าน LINE Notify เมื่อมีผู้บุกรุกนะคะ แล้วเราก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ โอเคค่ะ พอเราเอามือไป สัมผัส หรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ มันก็จะส่งสัญญาณ ไปที่ LINE Notify ของเรานะคะ นี่นะคะ พอเรา อยู่ใกล้บริเวณเซ็นเซอร์นะคะ มันก็จะแจ้งเตือนว่ามีผู้บุกรุกนะคะ เข้ามาในห้องส่วนตัวของเรานะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูอุปกรณ์นะคะที่ใช้ ทำตัว แจ้งเตือนเมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามานะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น PIR Motor Sensor นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวจับเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวนะคะ ที่ว่า อยู่ในระยะประมาณ 0 ถึง 7 เมตรนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น แผ่นบอร์ดโมดูล ขยายฐานโลหะนะคะ กับ ตัว ESP8266 ตัว Wi-Fi นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สายจัมป์ เมียนะคะ 3 สาย ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวอะแดปเตอร์ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายเชื่อมที่ว่าจะเอาไว้ใส่โค้ด burn โค้ดลงบอร์ดตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำบอร์ดโมดูลขยายฐานโลหะนะคะ กับตัว ESP8266 ตัว Wi-Fi นะคะ ต่อเข้าในฐานบอร์ดตรงนี้นะคะ พอต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะนำสาย เมียนะคะ 1 สายนะคะ เสียบไปที่ตัว D4 ค่ะ เสียบไปตัวที่ D4 นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวลบ ตัวนี้นะคะ ต่อแบบนี้นะคะ สายต่อไปนะคะก็เสียบไปที่ 3V3 นะคะ ต่อกับขั้วบวกนะคะ 3V3 ก็คือตรงนี้นะคะ ตัวตรงนี้ ต่อแบบนี้นะคะ สายต่อไปนะคะก็จะเป็น สายกาวนะคะ ต่อ กาวไปกาวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไปกาวตัวนี้ โอเคค่ะ เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำสายเชื่อมนะคะ เสียบไปที่หัวตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเรานะคะ เพื่อทำการ เขียนโปรแกรมลงไปในตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ทำการเชื่อมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสียบลงไปที่โน้ตบุ๊กของเรานะคะ เพื่อที่จะทำการเขียน โปรแกรมลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการ เขียนโค้ด ดูโค้ดกันนะคะ ให้เรานะคะไปสมัคร LINE Notify ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อที่เราจะเอา ตัว LINE Token ตรงนี้นะคะมาใส่ ค่ะ วิธีการสมัคร LINE Token นะคะ ก็ให้เรานะคะใส่อีเมล password ของเรานะคะ ของ LINE เรานะคะลงไป ทำการล็อกอินค่ะ แล้วเรานะคะคลิกไปที่ลูกศรชี้ลงตรงมุมขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก My Page ตรงนี้ และให้เรากด Create Token ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ One on One Chat with Line Notify ตรงนี้นะคะ ให้เรากด Create Token ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโทเค็น เป็น Line Token ของเราตรงนี้นะคะ ให้เรา Copy ไว้ค่ะ เอาไว้ใน Notepad ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะวางไว้ไหนก็ได้นะคะ ให้เราจำได้ แล้วเรานะคะก็นำโทเค็นนะคะ มาใส่ตรงนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนต่อมาที่เราต้องดูนะคะก็คือSSID นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นให้ใส่ชื่อ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อนะคะ ก็คือให้เรานะคะปล่อยสัญญาณ Hotspot ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ว่า เราจะตั้งชื่อว่าอะไร เราก็เอาชื่อตัว Hotspot เรามาใส่ แล้วก็ Password ผ่านแล้วรหัสผ่านของโทรศัพท์เรานะคะ เอามาใส่ แล้วเรานะคะก็กดไปที่ Tool นะคะ แล้วก็เลือกบอร์ดเป็น ESP8266 โมดูลตรงนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด เพื่อที่จะ รันโค้ดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการรันโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลอง ทดสอบการทำงานกันดูนะคะว่าตัวนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะเราก็ทำการ burn โค้ดลงแผงบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะนำ อะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะมาเสียบแล้วก็ลองเปิดใช้งานดูนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการเปิด Wi-Fi ปล่อย Hotspot ผ่านมือถือของเรานะคะ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็ เครือข่ายเชื่อมต่ออื่นๆนะคะ Hotspot แล้วก็เปิด รอสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นมา ESP 2DE 3EC นะคะ ก็จะเป็นตัว Wi-Fi นะคะ มันก็จะมาเกาะ พอ มาเกาะแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เราลองเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะมีลายเด้งเข้ามานะคะ ข้างบน โอเคค่ะ ลายเตือนแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ทำการเสียบสายอะแดปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อย สัญญาณ Hotspot ผ่านมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีตัวมาเกาะนะคะ แล้วก็ทำการ ทดสอบนะคะว่าจะมีลายเด้งมาไหมนะคะ แล้วก็เอามือนะคะลองไป ใกล้ๆตัวเซ็นเซอร์นะคะ มันก็จะมี การแจ้งเตือนผ่านมาที่ LINE ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นการสอนวิธีการใช้งาน IoT ESP8266 นะคะ แจ้งเตือนผ่าน LINE นะคะ เมื่อมีผู้บุกรุก อันนี้นะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะตัวนี้ ค่ะก็ขอจบการ สอนการทำงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ